ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โคกหนองนาเหมือนเดิมนะครับ อ่า หลังจากที่ทำโรงเรือนเพาะแหนแดงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างปล่อยน้ำเข้าในบ่อแหนแดงอยู่นะครับ แล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งนะครับ ก็กำลังพัฒนานะครับ ก็จะเป็นบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่นานะครับ เล็กๆล็อกหนึ่งนะครับ ก็ให้รถไถมาปรับดันคันนาใหม่นะครับ ให้คันนานะครับ สูงเท่ากับคันด้านนอกนะครับ เพื่อเวลาเปิดน้ำเข้าแล้วจะให้น้ำนะครับ เต็มคลองไส้ไก่ แล้วก็ให้น้ำไปเลี้ยงต้นไม้รอบข้างซ้ายขวา บริเวณรอบคันนานะครับ ตรงนี้ก็จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ปลูกมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็ตรงพื้นที่นาด้านล่างจะปลูกอ้อยแบบคั้นน้ำนะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าท่านใดมาเยี่ยมชมโคกหนองนานะครับ เราก็จะมีน้ำอ้อยนะครับ สดๆจากต้นนะครับ แบบคั้นน้ำจำหน่ายด้วยนะครับ เร็วๆนี้นะครับ แล้วพบกันแน่นอนครับ